สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ป้าด channel นะครับ สิขอนำพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งแปลงข้าวโพดนะครับ เบิ่งแปลงข้าวโพด สวนข้าวโพดนะครับ อันนี้งามแฮงนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้เพิ่นกำลังไถอีกนะครับ กำลังไถสิเริ่มปลูกอีกนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นตอนนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นขั้นตอนที่เป็นรุ่นนะครับ อันนี้สิเป็นรุ่น 2 นะครับ อันนี้เป็นแปลงรุ่น 2 อันที่เพิ่นกำลังไถอยู่น่ะสิเป็นรุ่น 3 นะครับ นี่ครับ เป็นรุ่น 3 อันนี้เพิ่นก็ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนก็เตรียมที่จะถอดดอกนะครับ เตรียมที่จะถอดดอกนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นรุ่น 2 นะครับ นี่ครับ รุ่นที่ 2 นะครับ แปลงนี้ ส่วนพันธุ์นะครับ พันธุ์ข้าวโพดที่เพิ่นใช้นะครับ เป็นข้าวโพด เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวป้าด channel ให้เบิ่ง เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมนะครับ เหนียวหวานชมพูนะครับ F1 นะครับ ของตราศรแดงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ของศรแดงนะครับ ของค่ายศรแดงนะครับ ก็เกิดดีแล้วครับพี่น้องครับ เกิดดีแฮงนะครับ เกิดดีแฮงงามนะครับ นี่ครับ การดูแลเพิ่นดูแลได้ดีแฮงนะครับ เพิ่นเอาใจใส่ดีดูแลดีนะครับ แล้วก็การให้น้ำนะครับ ให้น้ำเพิ่นก็ให้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ผ่านโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ เพิ่นเดินท่อมานะครับ เดินท่อมาแล้วก็เจาะเป็นน้ำหยดนะครับ วางสายน้ำหยด อันนี้เป็นรุ่น 2 นะครับ พี่น้อง อันนี้รุ่น 2 อันนี้อีกแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ที่เห็นเป็นดอกนี่คือรุ่นแรกนะครับ พี่น้อง รุ่นแรกนี่เป็นดอกแล้วนะครับ เป็นดอกเป็นฝักแล้วนะครับ รอแค่มื้อเก็บเกี่ยวนะครับ รอแค่ให้เขาได้อายุแล้วก็จะเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นฝักแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นฝักแล้วนะครับ นะครับ เป็นฝักเป็นดอกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ งามนะครับ เสมอกันนะครับ งามแฮงนะครับ เสมอกันเป๊ะๆนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ที่นี่อันนี้การปลูกนี่เพิ่นปลูกกันเป็นกลุ่มนะครับ พี่น้อง เป็นกลุ่ม แล้วก็เพิ่นก็มีตลาดรองรับพร้อมนะครับ นี่ครับ งามแฮงนะครับ เพิ่นมีตลาดรองรับ แล้วก็การปลูกของเพิ่น เพิ่นสิปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับ จะบ่ให้ออกสู่ตลาดชนกันนะครับ เฮ็ดให้ตลาดบ่อังนะครับ เฮ็ดให้ตลาดบ่อัง แล้วก็มีของออกตลอด แล้วก็ได้ราคาดีพร้อมนะครับ เพิ่นประกันราคาดี เป็นกิโลละ 12 บาทนะครับ กิโลละ 12 บาท ตันหนึ่งก็เป็น 12,000 แล้วครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ข้าวโพดตันละ 12,000 นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เป็นช่วงพืชหลังนานะครับ พี่น้อง บ่ให้เสียเวลาเปล่านะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดนะครับ งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะครับ รุ่นแรก แล้วก็รุ่นสอง รุ่นสามนะครับ ยังสิมีรุ่นสี่อีกนะครับ พี่น้อง ฟากฝั่งทางปุ้นนะครับ เลยจากมอไซค์คันนั้นไปอีกนะครับ เป็นรุ่นสี่อีกนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ป้าด channel กับพาพี่พาน้องมาเลาะสวนเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ วิถีชีวิตของคนเฮ็ดเกษตรนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ได้บ่น้อยนะครับ แต่ละรอบนะครับ พี่น้อง การเฮ็ดเกษตรนะครับ ว่าถ้าเฮามีความรู้ความเข้าใจนะครับ มีใจรักนะครับ ดูแลเอาใจใส่ให้ดี มันก็ได้ผลดีงามนะครับ พี่น้อง ไผว่าเฮ็ดเกษตรบ่รวยเป็นไปบ่ได้นะครับ เฮ็ดเกษตรก็รวยได้นะครับ มันขึ้นอยู่ที่ใจนะครับ ขึ้นอยู่ที่ใจ เฮามีใจรัก เฮามีเวลา เฮาดูแลรักษาดี ผลผลิตก็ออกมาดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ งามนะครับพี่น้อง งามแฮงนะครับ ครับพี่น้อง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ป้าด channel กับทีมงานคือเก่าแหน่เด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ป้าด channel ก็สิขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ